กว่าจะเป็นผลอินทผลัมให้เราได้รับประทานกันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ เพราะมันต้องมีขั้นตอนการดูแลมากมาย และต้องให้ความสำคัญในทุกๆกระบวนการเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะการผสมเกสรเพื่อให้อินทผลัมติดผล สาระดีทั่วไทยในคลิปนี้จึงได้นำสาระดีๆในการผสมเกสรอินทผลัมจากคุณอนุรักษ์บุญลือเจ้าของสวนอินทผลัมไร่สุขประเสริฐ จังหวัดกาญจนบุรีมาให้ชมกันนะครับ
ครับ ก็ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าดอกตัวผู้หรือว่าจันทร์ภาษาอินทผลัมเขาเรียกว่าจันทร์ตัวผู้นะครับ มันก็จะมีลักษณะ อุ้มๆใหญ่ ๆ ไม่เหมือนตัวเมีย เดี๋ยวตัวเมียเราจะเห็นมันจะเป็นเหมือนดาบยาวๆนะครับ ทีนี้ไอ ตัวผู้เนี่ย เวลาที่เหมาะที่สุดที่เราจะเก็บเกสรเขาก็คือ ตอนที่เขาปริแตก จากกาบแบบนี้ นะครับ กาบที่หุ้มจันทร์เนี่ยนะครับเราก็ เอากาบออกนะครับ มันก็จะเป็นดอกข้างใน เห็นไหม ดอกตอนแรกมันจะตูมอยู่ มันจะยังไม่บาน พอเราเอามาผึ่งไว้เขาได้อากาศสักแป๊บเนี่ยเขาจะเริ่มบานอย่างเงี้ยพี่ เราก็ผึ่งไว้อย่างเงี้ยฮะเอากระดาษรองไว้ ถ้าเรามีเยอะเราก็ใส่ตะกร้าเอากระดาษรอง เขาก็จะค่อยๆบาน ทิ้งไว้ประมาณสัก ครึ่งวันนะครับ ให้เหงื่อมันแห้งเนี่ยตอนเนี้ยมันจะมีเหงื่อที่ condense ติดมาเนี่ยนะครับเขาก็จะ
เพื่อผสมเกสรตัวเมีย
เปียก เราก็ต้องเอามาผึ่งให้แห้งก่อนเนี่ย มันจะมีน้ำใช่ไหมฮะ เนี่ยเดือดหยดน้ำติดอยู่ เราก็ เดี๋ยวมันก็จะแห้งครับ พอมันแห้งมันก็จะดอกก็จะลั่น ทีนี้เกสรมันจะอยู่ในเนี้ยเห็นไหมฮะเนี่ยที่ร่วงอยู่เนี่ยแหละคือเกสรเขา
แดดมันร้อนแดด
เนี่ย
เออใช่
นี่เลย
ตรงนั้น
นี่คือน้ำเชื้อที่อยู่ที่ผมจะเรียกว่าน้ำเชื้อนะครับ หรือว่าเกสรของดอกอินทผลัมก็จะเป็นผงแบบนี้ ผงแบบนี้แหละครับ ที่เราเอาไปผสมกับต้นตัวเมีย นะฮะ
ปกติเขาเคาะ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 แล้วไปเก็บใส่
ครับ ปกติถ้าเราจะผสมสดนะครับ ผสมสดหมายความว่าเราฉีกอย่างนี้พี่
อ๋อ
เอาแค่นี้พอ ฉีกเป็นเส้นๆมา แค่นี้
อ๋อ
สำหรับตอนหนึ่งดอกตัวเมีย ดังนั้นเกสรตัวผู้ทั้งหมดเนี้ยมันผสมได้กับตัวเมียได้เยอะเลย
เยอะมาก
ครับ ครับ ก็อันนี้เป็นวิธีการผสมเกสรนะครับ ที่ในมือที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็คือดอกตัวผู้
อืม
นะครับ ดอกตัวผู้เมื่อกี้ที่เราให้ดูทั้งจั่นมันทั้งต้นมันเนี่ยทั้งจั่นทั้ง แต่เนี้ยเราแบ่งมานะครับ เราแบ่งเป็นเส้นๆเราเรียกว่าเป็นเส้นๆก็คือแบ่งมานิดเดียวแบ่งมาประมาณสัก 5-6 เส้น
ห้าหกเส้น
แบบเนี้ย พอละสำหรับต่อตัวเมียหนึ่งดอก
อืม หนึ่งทลายป่ะ
หรือว่าหนึ่งทลายใช่ครับ
อ่า
ตัวผู้แค่นี้พอนะครับ
ครับครับ
ถ้าแบบนี้เราเรียกว่าผสมสดเลยก็คือเราเอาตัวผู้ที่มีอยู่เนี้ยขึ้นผสมได้เลย เรียกว่าผสมสดนะครับ
อืมผสมสดๆเลย
ครับ
มีผสมสองแบบ
แล้วอีกแบบหนึ่งก็คือจะใช้เครื่องมือก็คือเราเก็บ
อืม อืม เกสร
เกสรไว้นะครับ ที่เป็นผง เราก็มาใส่ไว้
อ๋อนี่อีกวิธีหนึ่งอีกวิธีลูกระเบิดหรือเปล่าเนี่ย
ในลูกบีบ
นึกว่าลูกระเบิด
นะครับ ในนี้เราเอาเกสรใส่เข้าไป
<laughs> อ๋อเห็นชัดเห็นชัด
ในนี้นะครับ แล้วก็ เกสรมันก็เป็นฝุ่นนะครับ
ครับพ่นพ่น
เหมือนแป้ง
เหมือนแป้ง
มันนี่แหละ
โอ้โหนี่ถ้าเกิดคนไม่รู้มาก่อนนึกว่าลูกระเบิดนะวิ่งหนีเลยเนี่ย ว่าไหมพง
อย่างเงี้ยฮะพอเราผสมเราก็จะพ่นอย่างเงี้ยนะฮะ
โอ้ เห็นไหมเห็นไหม
เป็นฝุ่นออกมา
พงเห็นไหมพง นี่
นี่แหละคือเกสร
จตุพลเห็นไหม
นี่เกสรตัวผู้ใช่ไหมฮะ
ผลคลุ้งเลยไปติดหน้ากล้องเลยกันเนี่ย
พอเราก็อันนี้เราก็ไปพ่นที่ดอกตัวเมียที่เขาพร้อมที่จะผสมนะครับ
เอาละครับเชิญชมเลยครับเชิญชมเลย
ต้นนี้อายุ6 ปีนะครับ
บันไดนี่บันไดลิงครับ
ต้องเริ่มขึ้นบันไดแล้ว
บันไดคนขึ้นบันไดแล้ว ปิดบันไดแล้ว
เราจะเลือกต้นตัว
ว่าต้นกี่ปี
6 ปีครับต้นนี้
เมียยังไงครับ
6 ปี
6 ปี
ที่พร้อมผสม
ก็คือ
คำถามดี
ทั้งหมดเนี่ยที่เราเห็นดอกที่เป็นช่อดอกที่อยู่ข้างบนต้นน่ะอันนั้นคือผสมไปแล้ว นะครับเห็นไหมฮะที่ผสมไปแล้วก็จะเอายางยืดมัดไว้ มัดเป็น
เป็นสัญลักษณ์
ช่อไว้ นะครับ
ยางยืดที่สีดำๆใช่ไหม
ดำๆนั้นจะเป็นยางยืดเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราเอาเชือกมัดเนี่ยมันเดี๋ยวลูกมันขยาย
ผสมแล้ว
พัฒนาการเขาจะโตขึ้นเรื่อยๆแล้วเขาจะขยายถ้าเป็นยางยืดจะไม่เป็นไร
โอ้นู่น
เราก็ตัดกาบออกนะครับ
อ๋อ
เอามีดตัดกาบไปเลย ตัดนะฮะกาบพุ่มดอก
อ๋อ
ตัดออก
ตัดแกนก่อน
ครับ เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนธูปนะครับเป็นก้านธูป
โอ้
การสู้
เป็นเม็ดๆเลยนะครับตัวเมียเนี่ยก็จะเป็นตุ่มๆเหมือนหัวไม้ขีด เป็นเม็ดๆแบบนั้น
การสู้จากพระเจ้า
โหสมอย่างนี้นะ
ไอ้เม็ดๆนั่นแหละครับก็คือรังไข่เขาที่เขาจะพัฒนาเวลาได้รับการผสมแล้วเขาจะพัฒนาเป็นลูกต่อไป
เป็นลูกเลยไป
เราก็คลี่ออกหน่อย
เก็บค่ายังเห็น โอเค
คลี่ออกหน่อยเพราะบางทีมันติดกันฮะ มันจะมีกาวเหนียวๆติดกันนิดนึงเราก็คลี่ออก
พอจะที่ออก
อ๋อ
เนี่
ต้องเอา
เอาเกสร
ยเอาตัวผู้
ตัวผู้
ตัวผู้ไปแล้ว
แค่นี้ครับตัวผู้
โชว์ละ โชว์โอ้
เคาะใส่เลยจบเลย
โอ้เขาใส่อย่างนี้เลย
โหแย่เข้าไปเลย
แย่ไว้กลางช่อก็เขย่าเขย่าก็จบละเมื่อกี้เห็นฝุ่น
โอ้โหขนคุ้งเลย
แล้วก็ใส่ตัวผู้ไว้ตรงนั้นแหละ
ฝุ่นคือเกสร
ไว้ตรงกลาง
โอ้หนีบไปเลยเหรอครับ
หนีบไว้เพราะว่าหลังจากนี้จะมีผึ้งครับผึ้งเขาได้กลิ่นตัวผู้เขาจะบินมา
อืม
เดินช่วยผสมหมายถึงว่ามาเดินเอาเกสรตัวผู้
อืม อื
แล้วเขาก็จะช่วยผสมไปในตัว
ม โอ้มีผึ้งมาช่วยด้วย
มีธรรมชาติด้วย
เนี่ยฮะเราก็ใช้ยางยืดมัดไว้
ธรรมชาติช่วยด้วย มัด
ถ้าไม่มัดเนี่ยนะครับพัฒนาการอินทผลัมจะเริ่มนับหนึ่งตั้งแต่วินาทีนี้
ครับ
ก่อนจะผสม
อืมอืม
ก่อนที่เขาแทงเป็นดอกนี่ไม่นับนะฮะถ้าไม่ผสมนี่ไม่นับ
อืม อืม
จะนับก็ต่อเมื่อผสมแล้ว
ครับ
เป็นอะไรครับ
พอผสมปุ๊บเนี่ยก้านลูกเขาจะเขียวและใหญ่ขึ้นยาวขึ้นแล้วลูกเขาจะโตขึ้น ยางยืดเนี่ยเขาก็จะยืดตาม
ครับ
ขนาดลูกนะครับถ้าเราไม่มัดไม่มัดช่อแบบเนี้ย
อืม
เดี๋ยวก้านแต่ละก้านนะครับเส้นแต่ละเส้นมันก็จะชี้คนละทิศคนละทาง
อืม
ทำให้เราจัดระเบียบยากในอนาคตเวลาทำให้เป็นพวงยากนะฮะ
อื ม
อืม
อีก40 วันลูกก็จะเริ่มเท่ากับ มะเขือพวง
อืม
พอมะเขือพวงเราจะเริ่มแต่งแล้ว แต่งได้ 45 วันประมาณนี้นะฮะ
อืม
ครับ
เราจะเริ่มแต่งลูกก็คือ
อืม
แต่งลูก
ปิดลูกออกคือไอ้นี่มันเยอะเกินไปถ้าติด ทั้งหมดมันจะแน่นมากเราก็จะแต่งอีกทีหนึ่ง
อ๋อ แต่งทีนึง
นะครับ แต่งแล้วก้านลูกเขาจะยาวเรื่อยๆครับยาว
อืม
เป็นเมตร2 เมตรเลยครับก้านทลายเลยแล้วเขาก็จะโน้มลงมา
อืม
โดยน้ำหนักเราก็อาจจะต้องใช้เชือกโยงให้มันมาตามช่องที่เราต้องการนะครับเขาจะโน้มมาเป็นพวง กว่าจะเก็บเกี่ยวได้ก็จากวันนี้ไป150วันโดยประมาณ
150 วันจากวันนี้
ก็คือ5 เดือน
สาระดีทั่วไทยต้องขอขอบพระคุณคุณอนุรักษ์บุญลือแห่งสวนอินทผลัมไร่สุประเสริฐ ที่กรุณาให้ข้อมูลเพื่อการศึกษาเป็นความรู้แก่เกษตรกรผู้ปลูกอินทผลัมด้วยนะครับ และต้องขอขอบพระคุณฟอร์ดประเทศไทยฟอร์ดแกร่งทุกงานเกษตร ที่สนับสนุนพาหนะในการเดินทางในครั้งนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ